เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวใครลองอัปเดตแล้วก็ได้เข้าไปเล่นบ้างหรือยังนะครับตอนนี้ก็คือเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงก็มีอัปเดตมาแล้วถือว่าแบบก่อนกำหนดเยอะมากๆนะครับก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยน interface ใหม่เปลี่ยนฟอนต์ใหม่โหเปลี่ยนใหม่โคตรเยอะนะครับนี่แล้วก็ใครที่กดจองไว้เนี่ยสามารถมากดรับได้นะโหโคตรค้างเลยนะตอนนี้อาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่าเป็นที่เน็ตของผมอันนี้ไม่มั่นใจแล้วแหละ แต่ว่าในคลิปนี้คือเราจะพาไปดูเป็นตัวปืนอัปเกรดนะครับนี่อาวุธอัปเกรดนั่นเองอ่ะอัปเกรดปืนตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับกระบอกที่สิบแล้วนะถ้าไม่นับตัวนี้ก็คือจะเป็นกระบอกที่เก้านะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกได้ว่ามากันอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนนะครับก็ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด อัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวเป็นตัวเอฟเฟกต์ของมันเฉยๆนะครับซึ่งมันยังไม่หลุดมาอ่านี่ไงคุณผู้ชมครับ <laughs> อาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่าเป็นที่เน็ตผมไม่มั่นใจนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าหลุดบ่อยมากเนี่ยอาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้อ่ะก็คือจะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ตอนนี้มาเต็มแล้วนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามันมีไอเทมอะไรกันบ้างอาจจะมีตกหล่นหรือยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแต่ตอนนี้เราจะพาไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ท่าทางมันเป็นยังไงเท่ขนาดไหนเนี่ยอ่ะแล้วก็ถ้าใครถามว่าเอ๊ะแล้วตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย เอ็ม โฟร์ เอ วัน ที่เป็นมังกรแดงเนี่ยมันจะเข้ามาตอนไหนผมคิดว่าก็คงจะมาหลังปืนนี้นะเพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันเป็นในธีมของ ห้า ปี Free Fire ด้วยนะครับก็คือตอนนี้ Free Fire กำลังฉลองครบรอบ ห้า ปีพอดีนะอ่ะใครจะรำคาญก็ <laughs> รำคาญแทนว่ะคุณผู้ชมครับอ่ะกำลังจะฉลองครบรอบ ห้า ปีอ่ะไม่เป็นไรขึ้นช่วงแบบนี้แหละกำลังฉลองครบรอบ ห้า ปีพอดีก็เลยจะมีตัวปืนตัวนี้เป็นธีมเดียวเลยเป็นธีมสีม่วงนะคุณผู้ชมครับอ่ะเป็นไงครับคุณผู้ชมครับโคตรเท่นะตอนนี้อ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็น่ารำคาญมากคุณผู้ชมครับ <laughs> ตอนนี้คนแย่งเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์กันเยอะน่าจะเยอะมากๆนะมันทำให้แบบมันเชื่อมต่อล้มเหลวนะโอเคแต่ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะสำหรับตัว เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด อัปเกรดหรือว่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ปืนอัพตัวต่อไปเนี่ยไปดูกันดีกว่านะครับไปกันเลย อันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นไอเทมทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดดีกว่านะผมไม่มั่นใจว่ามันขาดอะไรไปบ้างแต่คิดว่าน่าจะเป็นโทเค็นนะซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าโทเค็นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะต้องขออภัยที่แบบมันหลุดบ่อยเป็นที่เซิร์ฟเวอร์มากกว่านะผมว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหน้าตาของปืนเนี่ยมันเท่ขนาดไหนนะครับนี่เห็นแบบเห็นแบบกันไปแล้วใช่ไหมล่ะเป็นปืนสีม่วงตัวนี้เลยนะครับนี่ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Sterling อะไรเนี่ย Conqueror นั่นเองนะครับตอนแรกมันชื่อแบบอ่า Universe อะไรสักอย่างนะครับเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เอฟเฟกต์โอ้โห จัดเต็มฮะอือ จั ว้าวคุณผู้ชมครับเอฟเฟกต์คือแบบสุดจัดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนอะไรครับเหมือนแบบโค้ดนะครับนี่ดูดิเฮ้ยโคตรเท่นะเดี๋ยวเราลองถือดีกว่าว่าเข้ากันไหมอุ้ย โคตรเวอร์คุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นเหมือนอะไรวงแหวนนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับจักรวาลเนี่ยเป็นดวงจักรวาลนั่นเองนะครับ Stellar Conqueror นะครับนี่อาวุธจากอนาคตนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์เนี่ยเรียกว่าได้ว่าสุดจริงๆเลยนะครับดูดิเฮ้ยโคตรสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเลื่อนขั้นเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่อ่ะก็สำหรับตัวนี้นะครับ damage บวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ไปหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็น damage ที่โคตรแรงนะครับ <laughs> ยิงโคตรแรงนะปืนนี้เนี่ยบวก damage ถึงสองหน่วยกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยคือแบบสวยจัดนะตัวนี้โคตรสวยเลยดูดิ เอฟเฟกต์อาจจะเยอะไปหน่อยนะผมว่าแบบแอนิเมชันคือเยอะเวอร์นะนี่แล้วก็จะเป็นท่าทางพิเศษนะครับนี่เปิดตัวโอ้โหเป็นเหมือนแบบอยู่ในนอกอวกาศเนี่ยแล้วก็รวมตัวกลายเป็นปืนนั่นเองนะโหโคตรเท่นะเนี่ย แล้วก็จะก็มาจากปืนธรรมดานะครับนี่วุบแล้วก็ <laughs> เป็นบัวลอยปะเนี่ยลอยขึ้นมาปุ๊บตี โอ้โห เฟี้ยวจัดๆเลยนะครับท่าทางประมาณแปดวิได้นะคุณผู้ชมครับประมาณแปดวิเนาะปุ๊บนี่แล้วก็เป็นเหมือนแบบอ่าอุกาบาตอะไรแล้วก็หล่อหลอมกลายเป็นปืนตัวนี้นั่นเองนะครับปืนแห่งอนาคตนั่นเองนะครับต่อมาก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารกันบ้างดีกว่านะครับนี่ก็คือเอฟเฟกต์สังหารก็เมื่อเรายิงคนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าจะเป็นเหมือนแบบปุ้งเหมือนแบบวงแหวนดาวเสาร์เลยนะครับเหมือนแบบเอฟเฟกต์การฟันดีกว่านะครับเอฟเฟกต์การฟันแบบประมาณนี้เนี่ยครับอ่า นี่แล้วก็เอฟเฟกต์ปะทะก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะครับนี่ปุ๊บปุ้ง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 อ่าปุ๊บ นี่ทีนี้มาดูเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนดีกว่านะครับนี่เฮ้ย นี่ดิปุ๊บปุ๊บนี่แล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอ้โหจะเป็นเหมือนแบบอ่าเกี่ยวกับดาวอวกาศอะไรประมาณนี้แหละผมว่าน่าจะเป็นแนวธีมนั้นมากกว่านะครับอ่าและก็นอกจากนี้จะมีแถบชื่อสังหารเป็นสีแดงนะครับนี่เป็นสีแดงอมม่วงนะครับคุณครับ โอ้นี่เห็นไหมข้างนอกก็คือจะเป็นอวกาศหมดเลยนะครับนี่หล่อหลอมเนี่ย โคตรเท่คุณผู้ชมครับดูดิ สุดจัดนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาเรามาดูอัปเกรดสถานะต้องขออภัยจริงๆเลยนะครับตอนนี้มันเซิร์ฟเวอร์มันยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะครับโอ้โห มันหลุดบ่อยเกินเพื่อนโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยหลังจาก reload อัตราการยิงก็จะเพิ่มขึ้นชั่วขณะเวลาหนึ่งนะครับคุณครับนี่ก็คือจะเป็นตัวปืนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น ability นะครับ ability ของมันก็คือถ้าเราจะปลดล็อก ability ได้น่าจะเป็น level หกนะครับอ่าหลังจาก reload อัตราการยิงเพิ่มขึ้นชั่วระยะเวลาหนึ่งนั่นเองเนี่ยอ่าอัตราการยิงจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่เรา reload กระสุนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโคตรดีนะครับนี่แต่ละเลเวลก็จะประมาณนี้เลยนะเลเวลหนึ่งอ่าเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยครับนี่ นี่เลเวลสี่ปลดล็อกอ่าตัวยิงนะครับแล้วก็สังหารเลเวลหกก็จะเป็นการปลดล็อก ability เนี่ยเลเวลเจ็ดเนี่ยก็คือจะปลดล็อกท่าทางนั่นเองนะครับนี่โคตรเท่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเซตของมันดีกว่านะว่ามีอะไรกันต่อดีกว่านะครับนี่อันที่สองก็คือจะเป็นตัวกล่องศพนั่นเองนะครับจะเป็น Universe Shatter นั่นเองนะครับนี่จะเป็นเหมือนแบบอืมเขาเรียกอะไรคุณครับดูดิเป็นเหมือนโอ้โหเกี่ยวกับอะไรอะคุณครับเกี่ยว Universe จักรวาลอะไรประมาณนี้นะครับอ่าต่อมาก็คือจะเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับจะเป็นกระเป๋าระดับตำนานนั่นเองนะเมื่อเราเดินเนี่ยก็คือจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยตอนนี้เดี๋ยวเราลองใส่ดูดิโอ้โหโคตรใหญ่นะพูดถึงใหญ่มากนะเลเวลสองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลเวลสองเลเวลหนึ่งก็จะเป็นเล็กๆประมาณนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับเลเวลสามก็คือจะเป็นเลเวลที่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับนี่โหโคตรเท่นะดูดิเป็นแบบปีกด้วยนะครับโหโคตรสุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยคุณครับโคตรเท่นะ และต่อมาก็คือจะเป็นตัวร่มชูชีพนะตัวนี้ก็คือจะเป็นของห้าปี Free Fire นะครับก็น่าจะเป็นอยู่ในธีมเดียวกันนะเห็นสีม่วงเหมือนกันน่าจะอยู่ในธีมเดียวกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะ ต่อมาละกันนะก็คือจะเป็นตัว Airborne นะ Crystal Digital นั่นเองนะครับนี่ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของ เอ็น เก้าสิบสี่ หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นของตัวอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะเพราะ เอ็น เก้าสิบสี่ ก็คือจะเป็นตัวปืนที่เป็นปืนอัปเกรดเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าพร้อมกันหรือเปล่าหรือว่าเข้าใน patch หน้าหรือยังไงนะแต่ว่าผมเห็นมันอยู่ในธีมเดียวกันน่าจะคงจะเข้าพร้อมๆกันหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่มั่นใจนะครับคุณผู้ชมครับอ่าแล้วก็คือจะเป็นรถสปอร์ตเนี่ยอ่าคริสตัลซัมเมอร์ตี้อะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ จะเป็นเขียนว่าอะไรคุณผู้ชมครับห้าปี Free Fire หรือเปล่านะครับนี่โคตรเท่ฮะสีม่วงเหมือนเดิมแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นท่าทาง Weapon Magician นั่นเองนะครับ Magician อ่าก็จะเป็นอ่าเหมือนแบบโอมลึกกึกกึ๋ยนั่นเองนะครับเป็นการเสกขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นปืนที่แบบท่าทางที่แบบเป็นการเสกปืนตัวนี้ขึ้นมาวุบนี่จากตัวอวกาศนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่าต่อมาก็จะเป็น Airborne นั่นเองนะครับไทเทเนียมนะครับอ่า Harness นั่นเองนะครับ โบบินสู่จักรวาลคู่ขนานนะครับนี่แล้วก็ขาดโทเค็นไปนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีหลังแล้วกันแต่ว่าโทเค็นก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับสำคัญแค่ปืนนะครับก็คือปืนเนี่ยโคตรเท่แล้วกันนะผมบอกเลยว่าโคตรเท่ต้องมาต้องจัดแล้วก็ค่า status เนี่ยโคตรสุดเลยนะก็คืออัตราในการยิงบวกหนึ่งแต่ damage เนี่ยบวกถึงสองหน่วยเลยนะครับแต่ว่าก็แลกมากับการลดความเร็วเคลื่อนที่แต่ไม่ค่อยมีผลกระทบสักเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ถือปืนเดินเนี่ยมันก็เลยไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวไอเทมคร่าวๆนะครับซึ่งอาจจะครบแล้วแหละซึ่งน่าจะครบแล้วแหละไม่ใช่คร่าวๆแหละน่าจะครบแล้วนะขาดแค่ตัวโทเค็นนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับมันเปลี่ยนท่าทางการเต้นใหม่แล้วด้วยนะครับโคตรเท่บ๊ายบายครับนี่รอท่าทางปืนกระบอกใหม่อยู่นะครับนี่โคตรเท่
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanted.